วันนี้ผมก็พามาตรวจเช็คตู้เย็นนะครับ ตู้เย็นตัวนี้อากาศไม่เย็นนะครับ หลังจากตรวจสอบนะครับ พบ รอยรั่วอยู่ด้านในตัวเครื่องนะครับ เป็นท่อฝั่งคอยล์ร้อนนะครับ รั่ว ด้านในตัวเครื่อง ถ้าเป็นลักษณะนี้ไม่สามารถทำการซ่อมแซมหรือว่าแก้ไขจุดรั่วได้นะครับ ผมก็ทำการ ใช้ตัวแผงคอยล์ร้อน มาติดด้านนอกนะครับ ก็ทำการดูจุดที่เหมาะสมแล้วก็สวยงามนะครับ แล้วก็ทำการใช้ น็อตเกลียวปล่อยนะครับ ยึดติดกับตัวโครงของตู้เย็นได้เลยนะครับ
ก็ทำการติดตั้งแผง ระบายความร้อนของคอยล์ร้อนนะครับ ไว้ด้านนอกนะครับ เพราะว่า ด้านในมันรั่วนะครับ ไม่สามารถทำอะไรได้นะครับ แล้วก็ กลับเชื่อมต่อเข้าระบบเดิมนะครับ แล้วก็เปลี่ยนตัวกรองไดเออร์นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ระหว่าง แว็กทำสูญญากาศอยู่นะครับ เดี๋ยวเราก็มา หลังจากแว็กเสร็จก็อัดน้ำยาแล้วก็ test กันเลยครับ
การเติมน้ำยาต้องค่อยๆเติมไปทีละหน่อยนะครับ เพราะถ้าเราเติมมากเกินตู้เย็นก็จะไม่เย็นเหมือนกันนะครับ ตัวท่อ ด้านโลก็จะเป็นน้ำแข็งนะครับ ต้องค่อยๆเติมแล้วก็ ถ้าให้ดีก็จับกระแสเทียบไปด้วยนะครับ
ก็ทำการเปลี่ยน ตัวแผง ระบายความร้อนของฝั่งคอยล์ร้อนนะครับ แล้วก็ เปลี่ยนไดเออร์ใหม่นะครับ ทีนี้มาดู ผลหลังจากเปลี่ยนนะครับ ผมก็เปิด ไว้ประมาณ ครึ่งวันแล้วนะครับ อันนี้ก็ได้ช่องแช่แข็งติดลบ 21 องศานะครับ แล้วก็ ช่องแช่เย็นติดลบ 3 องศานะครับ ปิดงานเรียบร้อยครับ